Zoo na, hnub no ces kuj yog vas ankhas tom Suav teb tom no tab mas kuv kuj muaj hauj lwm tav su lawm ces kuv kuj yuav lug ua ib qho nab qhob xais hab ua ib qho fawm rau, nab qhob xais fawm rau peb noj no hos, peb ua peb noj no. Ces kuv tab tom kib nqaj os, tab tom kib lauj kaub nqaj no ces kuv muab cov ntxuav suav kuv mus yuav tau no coj lug tso rau ces kib kom qhuav qhuav ces tso kuv cov kua txob rau ces noj lawm xwb na. Ib pliag kuv ua tau kuv mam qhia mej saib seb kuv ua li cas. Tam sim no kuv kuj tseem kib kuv cov nqaj hos, kib nqaj, kib nqaj kom tom Suav teb ces muaj nqaj npua phas xwb ces cov nqaj muaj ntsis es tsis tsham xuav heev ces kuv muab kib kom ncig ncig rau es kuv mam li muab cov no tso rau. เดี๋ยวน้องถ่ายรีวิวไปแป๊บ น้ำข้าวซอย จัดไซยะเลย
อันนี้เขาเรียกก๋วยเตี๋ยวธัญญะเหรอ
ใช่
โอ๊ย หลุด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 
ระวังนะคะ
หมู
หรอ
หมูผสมกับหมูสับแล้วก็ใส่พริกของเหนือแล้วก็
ใช่ อันนี้ใส่พริกไปลงไปด้วย
เออใส่ มะไอ้มะเขือเทศอ่ะเนี่ยแล้วเป็นแบบเนี้ยเขาใส่ในน้ำเงี้ยวด้วยอ่ะ
ใช่ อันนี้ใส่ใส่พริกลงไป
อืม ไอเลิฟก๋วยเตี๋ยว
I love ก๋วยเตี๋ยว พี่หนึ่ง มาเอาเลยค่ะ ถ้าน้ำมันน้อยก็ค่อยเอาอีกรอบ เสร็จแล้วเนาะ แล้วแล้ว กินกันเลย โอ้ สุดๆไปเลยค่ะ <laughs> สองพี่น้องอีกแล้ว
อะไร พี่น้อง
อร่อยใช่ไหม อร่อย เผ็ดถ้าชอบเพิ่มน้ำก็เพิ่มได้ อืมดูของน้องสิ พี่ลองชิมของน้องก่อน น้องไม่ได้ใส่น้ำตาล พี่ใส่ไหมพี่ใส่ข้างหน้าก็มีนะ
อืมอร่อย
แต่ของพี่ดูเหมือนน้ำหายไปหมดไหนหมดละ
เส้นมันน่าจะดู
อืม
ก๋วยเตี๋ยวสู้ไม่ถอย
กินแบบจุกๆ
อืมเก็บไว้ก่อน
ดูเหมือนอันนี้จะอร่อยกว่าครั้งที่แล้ว อันนี้หมูสับ
อร่อยคนละแบบอืมแค่หมูสับมันเพิ่มความนัวเนาะ
อืม
อืม ตื่นมาก็ได้กินของอร่อยเออเนี่ยอากาศดีมากแดดแตกแล้วอาจารย์ไม่บอกก่อนเลยใช่ไหมว่าฉันไม่ว่างนะอะไรอย่างเงี้ย
อาจารย์มาเมื่อเช้าอ่ะ
อืม
อาจารย์มาเลยเขียนที่นี่แล้วเขาก็กลับ
อืมก็คือไม่มีอะไรทำแล้วเราก็กลับได้
อืม ก็มีคนไข้ คนไข้คนเดียว
อืม
อืม คนไข้คนเดียวอาจารย์เยอะมาก กินแบบจุกๆไปเลยถ้วยน้องใหญ่กว่าถ้วยพี่นะ
เนี่ย มันเป็นผักสลัดใช่ไหม
อืม สลัดก็เป็นจืดแบบสดมาก
อืม
แล้วมันมีแมงด้วยนะเขาอาจจะไม่ใส่ปุ๋ย
อันนี้
แมงเยอะมาก
กินแบบสลัด
สั่งน้ำมะเผ็ดมาเป็นถุงพี่เพชรสั่ง
สั่งนะ
น้ำมะเผ็ดมะเผ็ดใส่ในหมูสับ
อืม ที่สุด
ขนาดเราไม่มีถั่วเน่านะคะพี่ชอบกินถั่วเน่าไหม
ไม่แค่ไม่เคยกินเลย
ถั่วเน่าเขากินเขาปลูกน้ำขิงกันเขาปลูกกัน
อืม
เนาะ
ไม่เคยกิน
ดีแล้วที่ไม่มีถ้ามีพี่พี่อาจจะไม่ชอบ
ทำไมนะมันอะไรหรอเอามาใส่เหรอ
มัน มาใส่แล้วมันมีกลิ่นแล้วเหม็นนิดๆแล้วมันอร่อย
อืม ถั่วเน่า
เหมือนเจียวหรือซีฟู้ดที่เผ็ดๆที่น้องชอบอ่ะ
อืม
แบบนั้นเลย
อืม ที่สุด
อากาศดีๆกินร้อนๆด้วย
อืม
อากาศดีกินร้อนๆด้วย
ใช่ กินแล้วมันโล่งคอ
อืมสอนนะสอนอยู่ที่บ้านแต่ไม่กินข้าวสักวันกินแต่ก๋วยเตี๋ยวอืม
กินแต่ก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม แม่พี่ก็จะชอบทำก๋วยเตี๋ยวให้กินก็จะมีพี่กับพ่อที่ชอบกินคือทั้งวันไม่กินอะไรเกี่ยวกับก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ย
อืม ใช่แล้วเขาก็ด่าแม่ด้วยข้างหน้าไม่ต้องทำเยอะทำเยอะลูกๆไม่กินข้าวอย่างนี้
ที่ว่าใส่หมูสับไปแล้วมันมันดีเนาะ
อืม
อืม เหมือนมันนวลขึ้นอ่ะ
หมูสับถ้าให้เขาที่ร้านทำอ่ะมันดูไม่สะอาดเพราะมันไม่ได้ล้างใช่ไหม
อืม
น้องก็เลยเอามาล้างเองทำความสะอาดเองแล้วก็ทำเอง
ก็เลยมาสับเอง
อืม
มีวันนี้พี่ก็ไม่มีทำงานนะพี่
อืม
มีพรุ่งนี้
อืม พรุ่งนี้ค่อยไปใช่ไหม
มีเมื่อวานแล้วก็มีพรุ่งนี้
วันศุกร์นี้วันศุกร์มีการเปล่า
ไม่มี
ไม่มีด้วยใช่ไหม
น้องมีไหม
มีเมื่อวาน
อืม ดีมาก
เริ่มอิ่มแล้ว
ยังอีกนะ
ทำเยอะเกินไป
ไม่ค่อยกิน
สู้ไหวไหมคะ
ยังได้อยู่
ปล่อยให้น้องทำน้องทำเยอะเกินไป
อืมแต่ก็เริ่มต้นลงกัน
อดกิน อย่างเนี้ยถ้าทำกินคนเดียวก็ไม่อร่อย
อืม
อืม
มันต้องมีให้กินด้วย
ใช่ เผ็ดใช่ไหม
แค่อร่อย เหมือนคืนนี้น้องน่าจะแบบค่อนข้างได้พักกว่าคืนที่แล้วนะ
ใช่ แต่คืนนี้คืนที่แล้วอ่ะสิบสิบโมงน้องได้มาแล้วแต่คืนนี้อ่ะต้องสิบเอ็ดโมงหรือสิบเอ็ดโมงครึ่งหรือว่าสิบสองโมง
อืม
ห้าโมงถ้าได้ประจำการนะห้าโมงหกโมงยังจะได้เลิก
อืม
แต่ก็ที่แล้วอ่ะคืออาจารย์ไม่สนใจเราแล้วก็กี่โมงกลับกี่โมงก็ได้
อืม แต่คืนนี้ต้องค่อนข้างตรงเป๊ะหน่อยใช่ไหม
อืมตรงไปกับเวลา มันก็คือทีเดียวสองสามโมงค่อยไปก็ได้แต่คืนนี้สองโมงครึ่งสองโมงต้องถึงโรงพยาบาลละ
อืม
อืม แต่เรามีโอกาสได้พักเยอะกว่า
อืมก็ยังดี เหมือนยังพอมีวันหยุดให้บ้างเนาะ
อืม
อืม สะใจ
ต้องปรุงไปด้วย
อืม
อืม
แล้วก็ทำไม่นานมากใช่ไหม
หมูสับอ่ะ ไม่นานเหมือนเราต้มไงต้มเราแค่ต้มพอพอพอ พอพอได้น้ำซุปใช่ไหมแต่หมูสับอะเราคั่วจนมันแห้ง
อืม
ไม่มีมันกลิ่นเหม็นออกไปละ
อืม ค่ะ
คือหมูมันไม่ค่อยสดไง
อืม
เราคั่วจนกลิ่นมันออกไปแล้วก็เราก็เอามันเร่งลงแล้วก็รอให้มันเปื่อยก็แค่นั้นปรุงก็โอเคละอืมแต่หมูคือเราต้องทำให้มันเปื่อยไงมันก็เลยใช้เวลานาน
อืม แต่กระดูกหมูอันนี้รู้สึกน่าจะสุกเร็วกว่าขาหมูคราวที่แล้วใช่ไหม
อืมใช่
อืม โอ้ my god
จริงเหรอ เยอะเกินไป
ไม่ใช่นะ เราต้องกินให้หมดถ้าก๋วยเตี๋ยวเราสู้ได้ ถ้าข้าวพี่คงยอมแพ้ไปแล้ว
พี่หนึ่งสู้ๆค่ะ อืม อันนี้คือเปื่อยนุ่มเลย
อืม กระดูกก็ร่อนมากแบบ พอมันรู้สึกเหมือนจะอิ่มใช่ไหมพอได้ซดน้ำเข้าไปมันก็รู้สึกแบบอยากกิน
อืม เพราะเซนส์มันเยอะเกินไป
อืม
อร่อยจัง
ถ้ากลับไทยแล้วอยากกินแบบนี้ต้องทำไงอ่ะ
อืม
ถ้ากลับไทยแล้วอยากกินแบบนี้ต้องทำไง
พี่ชายก็มี
ถ้าก๋วยเตี๋ยวที่บ้านก็มีแต่อยากกินรสแบบเนี้ย
อืมรสชาติแบบนี้
อืม ต้องไปรับน้องจากเรานะ
แสดงว่าพี่ชอบกินแบบสอนกิน
อร่อยเลย
อันนี้คือกินก๋วยเตี๋ยวจริงๆ
อืม
อิ่มมาก
ไม่กลับบ้าน อิ่มอย่างเย็นเลยนะเนี่ย
ใช่อิ่มมันก็อิ่ม มากเลย
ก๋วยเตี๋ยวมันต้องกินชามใหญ่แบบนี้เนาะมันถึงจะแบบ
ใช่
อร่อย
ดูจริงจังกับการกินมากก่อน กินเยอะมาก
มากินมากินมากินให้มีความสุข
อืม ช่วงช่วงนี้รู้สึกเหมือนพี่หนึ่งกินรสชาติจัดสอนได้แล้ว
ใช่เริ่มกินได้แล้ว
อย่างที่สอง
อืม
โอ้ยอร่อย
อร่อยอร่อยมาก
แต่ต้นน้ำ
อืม อร่อยแบบนี้